ก็ย่างเล่นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามัน Yeah, that's me uh สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังสิไปงานปาร์ตี้เนาะ ของแฟนพี่สมเนาะเพิ่นส่วนเนาะเราก็เลยสิไปเบิ่งเนาะ งานแรกของปีจ้ะ ก็ย่างเล่นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันแคมทะเลเนาะ
Six.
ได้ยินแต่เสียง เพราะว่าเราต้องย่างไปอีก โซนหนึ่งเนาะจ้ะก็ไกลเติบอยู่เด้
Is that the carnival?
Yeah, that's me. Yeah, you're gonna walk for you're gonna walk for um one kilo, I think, from the parking. Yeah. เขาทางหนึ่งบ่ได้เนาะเขาก็มักเนาะเขาให้เขา เขาให้เขาทางเดียวเนาะจ้ะ
พอเราเข้ามาในงานแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเห็นพวกนางโชว์เนาะ เขาก็สิเต้นโชว์เนาะ แต่ว่าเขาเต้นแล้วล่ะเนาะ เรามาบ่ทันเนาะจ้ะ เขาก็สิมายืนถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะ พอเราอั่น อั่นย่างเข้ามาในอีกเนาะจ้ะ เราก็สิเห็นพวกอั่นอิหยังเขาเอิ้นบ้านเราเขาเอิ้นขาตกเทกบ่จ้ะ ก็บ่บ่รู้ชื่อคือกันเนาะจ้ะ เขาก็สิย่างเลาะถ่ายรูปย่างอั่น เล่นกับเด็กน้อยเนาะจ้ะ สีขาวกับสีดำ เขาก็สิย่างเล่นเลาะอยู่ในงานอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ พอเราสิพาพวกเพิ่นไปย่างเลาะเบิ่งในงานเนาะจ้ะว่ามันมีหยังแหน่ พวกเพิ่นก็อย่าอย่าฟ้าวไปแม่เบิ่งขาถกเทกก่อนจ้ะ ก็พาพวกเพิ่นยืนเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เขาก็สิเล่นกับเด็กน้อยเด็กหยังเนาะจ้ะ เด็กน้อยถ่ายรูปเขาก็สิเต้นให้เด็กน้อยเบิ่งเนาะจ้ะ ผู้ใหญ่ก็มักเบิ่งคือกันเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นโตสูงสูงเนาะ คือผีเปรตนี่เนาะจ้ะ เบิ่งอย่างหนึ่งก็เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะ มันไปยืนได้จั่งใดเนาะจ้ะ บัดทีนี้พวกเพิ่นก็สิพากันมายืนเรียงแถวท่าเอาอั่นป๊อปคอร์นเนาะจ้ะ ทางนี้ยามมีงานเขาก็สิแจกป๊อปคอร์นฟรีเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้ก็ได้ป๊อปคอร์นมาเรียบร้อยเนาะจ้ะ พอดีเพิ่นพวกเพิ่นเห็นป้าสมเนาะจ้ะ ก็ยกมือใส่ป้าสมเนาะ ป้าสมกำลังมาพอดีจ้ะ อแมนดากับแซมมี่เพิ่นอยากถ่ายรูปกับหมากทกเทกเนาะจ้ะ วิวงามแรงเนาะจ้ะ อันนี้สิเป็นวิวฝั่งในเมืองเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่หน้าตึกอั่นที่เพิ่นจัดงานเนาะจ้ะ ที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะสิเป็นฝั่งในเมืองหมดเลยเนาะจ้ะ ก็สิมีตึกหลายเนาะ ย่างไปไสเลาะไปไสทกเทกก็ไปนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาก็เลาะอยู่ในงานเนาะจ้ะหาถ่ายรูปกับเด็กน้อยหาถ่ายรูปกับผู้ใหญ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้สิเขาพวกเขาสิพากันเล่นบอลเดะบัดนี้ ให้คนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เงิดอยู่เดะเนาะมันสูงสูงมันไปยืนได้จั่งใดเนาะ เขาก็เก่งเนาะจ้ะทรงตัวได้แบบบ่มีอันเอียงซ้ายเอียงขวาเลยเนาะย่างปกติคือคนธรรมดาเราเนาะจ้ะ เล่นแล่นได้เฉยหั้นติจ้ะ เล่นบอลพร้อม อันนี้ก็สิเป็นโยนลูกโบว์ลิ่งเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิโชว์ให้เด็กน้อยเบิ่งเนาะจ้ะ บาดทีนี้แซมมี่กับอแมนดาเนาะอยากมาเล่นแนวอัน อันสไลเดอร์เนาะจ้ะ เด็กน้อยหลายคักเนาะจ้ะจนว่าเหยียบกันเนาะจ้ะบางบางคนเด็กน้อยน้อยก็เข้าไปเนาะจ้ะจนเด็กน้อยใหญ่หั้นมันเหยียบเอาเนาะจ้ะเป็นตาอีโตน แต่พวกเพิ่นก็มักแท้ไดเล่นแบบนี้เนาะจ้ะคนแฮ่งหลายแฮ่งม่วนเนาะจ้ะ อันโซนนี้ก็สิเป็นโซนปาเป้าเนาะจ้ะปาเป้าเอาตุ๊กตาเนาะจ้ะตุ๊กตาหมีเนาะ คล้ายๆบ้านเราน่ะจ้ะ มันสิมีหลายหลายบ่อนอยู่จ้ะ มีหลายโซนเนาะแต่เราบ่ได้ไป เล่นนำเขาเพราะว่าคนเรียงแถวหลายหลายขี้คร้านไปเรียงแถวเนาะจ้ะ ปาอันเอาเพนกวินปาเอาอันนี้แบบโยนห่วงเนาะจ้ะโยนเข้าแก้วเนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศหนาวเนาะจ้ะหนาวแล้วก็ฝนตกพร้อมเนาะจ้ะก็พากันสิไปซื้อชาไปซื้อกาแฟมากินเนาะจ้ะเขาก็บ่ขายเนาะชาแถวนี้เนาะ เขาขายแต่กาแฟเนาะก็พากันมายืน โสเหล่กันกับพี่สมกับพี่ยงเนาะจ้ะว่าสิไปเอาทางใดดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆเนาะท้องฟ้ามืดแล้วเนาะจ้ะ คนก็หลายหลายฝนก็ตกรินๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็ได้เวลาเราสิกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่ามันหนาวแล้วก็ฝนตกรินพร้อมเนาะ คนก็หลายหลาย พวกแขกเขามักออกยามกลางคืนเนาะจ้ะ ก็ได้เวลาเราย่างกลับไปที่จอดรถแล้วเนาะจ้ะก็ไกลเติบเนาะ ก็ไกลเติบอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าห้างคาฟูนี่มันสิอยู่แถวโรงเรียนพวกเพิ่นเนาะโรงเรียนคาราเต้เนาะจ้ะสิอยู่แถวแถวเดียวกันเนาะก็ย่างเกือบเป็นกิโลพู้นล่ะจ้ะ ก็ให้สองสาวย่างนำหน้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิพากันเข้าคาฟูเนาะไปซื้อกับข้าวกลับบ้านกันเนาะจ้ะเนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไปนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า สบายดี